กับสำหรับเครื่องคิดเลขของแอป ที่มีอยู่ในตัวเครื่องนะครับ ของ Xiaomi pad mini นะครับ เราสามารถที่จะเขียน text แล้วก็คำนวณได้นะครับ โดยเพื่อนๆเข้าเครื่องคิดเลขนะครับ เพื่อจะสังเกตตัว ด้านล่างซ้ายตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ตัวดินสอนะครับ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็สามารถคำนวณจากลายมือที่เราเขียนได้นะครับอย่างเช่น สิบสอง บวก ห้า แล้วก็ใส่ตัวกลับนะครับ ระบบจะคำนวณให้เราอัตโนมัตินะครับ ซึ่งก็สะดวกและก็ง่ายดีนะครับ ซึ่งหลายคนก็ชื่นชอบหลักการนี้ในการคำนวณต่างๆนะครับ ซึ่งก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานโอเคเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราเขียนให้ดูใหม่เพิ่มเติมนะครับ นะครับ ระบบจะคำนวณให้นะครับนะครับยี่สิบสองคูณห้านะครับ หนึ่งร้อยสิบนะครับ หารสองเท่ากับห้าสิบห้านะครับ แสงอาจจะจ้านิดหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ ผลลัพธ์ก็ออกมาตรงการคำนวณ ตัว logic ต่างๆ ก็คำนวณ ให้เราตามลำดับนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ สำหรับการใช้งานคำนวณ เครื่องคิดเลขนะครับ ก็น่าสนใจดีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เราต้องเขียนให้โอเคด้วยนะครับ นะครับเดี๋ยวเราคำนวณให้เพื่อนๆเห็นได้ชัดกว่านี้นะครับ นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่ครับ square root ต่างๆก็คำนวณได้ปกตินะครับ นี่ครับก็จัดขึ้นมาแล้วนะครับ เช่น square root สามนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าน่าสนใจดีนะครับในการ ใช้งานนะครับนี่ครับ หนึ่งจุดเจ็ดสามสองศูนย์ห้า สะดวกดีนะครับในการใช้งานนะครับ การคำนวณด้วยลายมือนะครับ